รสชาติเป็นไง
ตามตาม
จืดๆปะ ใช่ไหม
จืดครับ
น้ำที่นี่ก็เหมือนกันเนาะ
น้ำแปลกมากเลยน้ำเปล่าจืดมาก
มันทำไมรสชาติเหมือนที่กำแพงเพชรเลยวะ
น่าเหมือนเหมือนเหมือนที่เคยซื้อที่เซเว่นอ่ะ
หรอ
อืมเหมือนที่เคยซื้อที่เซเว่นเลย
ผมว่าเขาไปซื้อที่ใต้มา
ไม่รู้
เนี่ย
คนขี้
ใจลอย
ใจลอย
คน
คนคอย
คนรอคอยใจจะขาดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ สามเซียนพามั่วแทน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 ผม เซียนปอ
สวัสดีครับผมเซียนเฮ้ยผมเซียนอ้ำครับ
แต่ผมเซียนจริงๆครับ จริงพูดเลยเซียน
เซียนเซียนอะไรครับ
เซียนครับ
เซียนอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูดเซียนท็อปครับผม
นี่
สวัสดีครับเซียนพิมครับ
ตอนนี้เราโบกแท็กซี่ข้างทางนะครับ ไม่รู้เขาจะพาเราไปไหน รอชมกันนะครับ ลงจากแท็กซี่มาเมื่อกี้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหนครับ
ที่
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 คัดคัดคัดเอาใหม่
เอาใหม่สามสองหนึ่ง action ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดิน
เดิน
เชียงคาน
เชียงคานนะครับ
โอ้โห กว่าจะรู้เรื่องของเขาเนี่ย
ทำไมครับ
ไม่รู้ไป
เซียนปอมองไปครับผม
เราจะไปไหนกันดีครับ
อันนี้เราจะไปเดิน เดินเที่ยวกินนะครับที่ถนนคนเดิน เชียงคานนะครับผม
อ่า วันนี้มีเมนูอะไรเป็นพิเศษไหมที่เราจะกิน
อ๋อไม่วันเอ้ยที่เราจะไปเดินใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นพวก พวกไอ้
ปู ปูเสียบไม้
อ่าใช่
กุ้งเสียบไม้
อ่าใช่
เราต้องกินแล้วเราก็ต้องถ่ายถ้างั้นมาไม่ถึงนะครับ
มาไม่ถึงครับ
โอเค
ทุกคนต้องมาต้องมาลอง
ชิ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 
เราจะปิดแล้วนะ
ชิชิชิไปชิชิไปชิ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 我这也去。
ตอนนี้เราเจอสมาชิกเพิ่มแล้วครับเซียนป๋า
ครับผม
วันนี้
อ๋อ
ได้อะไรหรือยังครับ
ยังครับดูดูดูอยู่ดูดูอยู่
ดูอะไรครับ
ดูของครับ
อ๋อ
ไม่ไม่กล้าดูครับ
นี่ ทำไมออกคลิปแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ
ก็นี่แหละครับธรรมดาครับคนดีอะครับ
มาที่นี่ต้องกินนะครับ มาที่นี่ห้ามพลาดใช่ไหมเซียนอ้ำ
ใช่ครับ ห้ามพลาด
ปูกับ
ปูกุ้ง
กุ้ง
แล้วก็ดักแด้
ดักแด้
เฮ้ย ใช่ปะวะ ใช่ครับ
<laughs>
ดักแด้ทอดดักแด้ทอด
ดักแด้ทอด ไม่เอา
เข้า
ต้องแก่ไหม
เอาเข้าปากเคี้ยวแล้วกลืนเลยครับ
กินได้ทั้งตัวเลยเหรอ
นั่งตัวเลย ก็เหมือนกินกุ้งไง
ต้องกินทั้งตัวนะอืมกินทั้งตัวอืม
กินทั้งตัวกินทั้งตัวกินทั้งตัว ทั้งตัว
อืม
อย่าเปิดแมสนานนะ
อร่อย อร่อย
อร่อย ร้อน
โอ้ โห อืม อร่อยวะ
ไม่รู้ว่าซอยที่เท่าไหร่น่าจะซอยยี่สิบกว่านู่นแล้วมั้ง
อืม อืมหืมเหมาะเหมาะ กุ้ง อันเนี้ย กุ้ง กุ้ง
อีกรอบอีกรอบ
อีกร้านหนึ่งอ่ะกุ้งอันเนี้ยกุ้ง หืม
อือหือกุ้งตัวน้อย
อันเนี้ย ปู
ร้านนู้นนะ
ปู
ในนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ข้าวจี่
ข้าวจี่ข้าวข้าวไปทำอะไร
ข้าวข้าวมาทาไข่
ข้าวจี่ เดี๋ยวจะลองนะครับลอง รสชาติเป็นไงบ้างครับ
หนึ่งสองสาม
เอาต้อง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 อันนี้ก่อนไหม
ทดลอง
ทดลอง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันอันนี้ ไม่รู้เอ่อที่นวดที่นวดศีรษะที่นวดศีรษะครับผมคือเห็นในคลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูนะครับ
ที่นวดศีรษะ เฮ้ย มันมันได้ผลจริงนะ
ได้จริงใช่ไหมครับ
เออมันมันได้ผลจริง
จริงใช่ไหม
ไหนไหนผมลองนี่
เอ้ย
ไม่ใช่ เห็นปะเห็นปะ เอ้าเอ้าแล้วเขาก็บอกว่าผมแสดงดีอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่ผมหนิ่มพิ้วเลย
เนี่ยแอม
ลอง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 
ลอง
ลอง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 
เจนแอมเจนแอม
เฮ้ยมีนม
เฮ้ยเฮ้ย มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
คือทุกคนเขาเป็นหมดยกเว้นไอ้เนี่ยแสดงว่า
ผมไง
นี่นี่
นั่นทำไมผมหนิ่มหิ้วเลยอ่ะ
โอ้โหตอนนี้เราเดินมาได้สัก ใหญ่ๆ ไกลมาก ของกินเยอะเสื้อผ้าเยอะเดินปวดขาบอกเลยทุกคน ถึงที่พัก เออ เหนื่อยมาก
เย็นมากๆกำลังจะถอดกางเกงไอ้ปอจ้ะ
แซ่บไหม
เอาดีเลย
ได้เลย อันนี้อะไรนะ ปลาหมึก
หมึกไข่
ไม่เห็นมีไข่อะมีแต่หมึก
ข้างล่างครับ
ดูนะหืม หืม หืมหืม หืมหืม หืม
อ่าอันนี้
อันนี้คือ
ยำกุ้งสดนะฮะมันคือยำกุ้งสด ยำกุ้งสดครับ
กินอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ต้องเหรอ โอเคโอเคอ่ะ
แต่อะไร
อืม
แซ่บ
อืม
เลยแซ่บ
เดี๋ยวมาซอยจุ
ใช่ใช่อยู่ตรงนี้เป็นไข่
ก่อนเราจะกิน หมูจุ่มเจ่วฮ้อนใช่ไหม
ครับ
อืมเราก็เสิร์ฟอาหารว่างก่อนนะครับ
โอ้อาหารว่างจริง ว่างจริงครับ ว่างจริงไม่จบตา
อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องครับ
ท้องลูกท้องพี่
พี่
อาหารว่างครับ
ไม่รู้อ่ะ จริงไหม
ฮุก
จะได้เป็นเซียนเปล่า น้ำซุปอร่อย
เคลียร์ตอนดีๆนะ
เหมือนน้ำซุปเนื้อ
สะดุดเลย
เฮ้ย
ถึงถึงถึง
ถึงถึงถึง
หรือว่ามันติดมาจากฝั่งซ้าย ข้างบนหรือฝั่งซ้าย
แดกแบบเราเซียน จ้ะอิตาลากิมาส อ๋อ โออิชิ อิจิตัน คิดว่าหมดไหม
คิดว่าหมดไหม
หมดดิ
เอาไป
ลุย
อืม วุ้นเส้นสดด้วยครับวุ้นเส้นสดด้วยวุ้นเส้นสดด้วยวุ้นเส้นไม่ลวกวุ้นเส้นไม่ลวกอืม
พระทำโทษมันอย่างหนักด้วยเทิน
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปใส่บาตรกันครับ เซียนแอม เซียนอ้ำ
ครับ
เมื่อคืนอะไร จะจะ เมื่อ <laughs> คืนเป็นไร
ใครเล่าให้ฟัง
เมื่อคืนเป็นไร
เมื่อคืนเนี้ย
อืม
ฝันดีครับเมื่อคืนเนี้ยฝันดี
อ๋อ <laughs> เลยไม่อยากตื่น
เออไม่อยากตื่นเลย
โอ้โห พลาดเลยทำไมปลุกวะแม่ บาปนะคนปลุกอ่ะคนปลุกไว้โคตรบาปอ่ะ
ได้ ฝันปุ๊บแล้วติดมาต่อ
อืม กำลังได้เข้าได้เข้าเข็มเลย
ใช่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับหมู่เฮารายการสามเซียนพามั่ว มื้อนี้หมู่เฮาเหล่าเซียน กำลังสิพาไปเดินซื้อของใส่บาตร ฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน กดไลก์กดแชร์ กดติดตามหมู่เฮาเหล่าเซียนนำเด้อครับ
ได้แล้วครับ
หนึ่งชุด เราจะไป ใส่บาตร และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระเดินเลยไปแล้ว ถึงเวลาแว้น
อายุวันโน สุขัง พา ลั งให้เจริญพร
ไม่ได้เอาถือครับใช่ไหม เราจะไปไหนกันนะ กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้ว ถึงเราจะโชคร้าย แต่เราก็มีโชคดี ใช่ไหมครับ ตื่นไม่ทันพระ ดีนะ ป้าเขาให้ยืมรถ อันนี้นี่ซื้อใส่เองหรือว่าไปซื้อฝากสาวเนี่ย
ซื้อฝากสาวครับ
เย้
ตังค์ก็ไม่มีหรอกแต่อยากซื้อฝากเขา
อืม ฝั่งนู้นก็เป็น ฝั่งลาว ฝั่งข้ามไทยลาวลาวไทย ผมเอาข้าวเปียกเส้น
ใส่ไข่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้าวเปียก
ไม่ตามมาทีหลังเลย
อืม อันไหนลองเป่าให้พี่ดิ กินแล้ว
กินไข่ลวก กินกินโจ๊ก ไปไม่ได้อาบ
เดี๋ยวไว้ หนึ่งสองสาม เฮ้ย แอมเสร็จแอม
เยอะเยอะเลย
อืม โว้
มันไงก็ไม่ตังแอม
มันแล้วนั่นเหรอ
ต้องเวียงเวียงงวง
มันสูงไปเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอลนะครับ
สกายวอล์ก
หนึ่งมุกไปแล้วผ่าน
เราจะไป เซ็นทรัล เอ้ย
เราจะไปสกายวอล์กกับควานช้างใช่ไหม
ช้างครับ
เราไปซื้อบัตรมาแล้ว นี่คือรถรับส่งที่เราจะขึ้นไปข้างบน ใส่รองเท้าเสร็จเรียบร้อย เตรียมเข้าสู่โหมดเสียว
เพราะวันหลังไม่ต้องมาอีกแล้วนะคะ
เราจะเดินแบบไม่กลัวนะครับ จะเดินแบบชิลๆ ใช่ไหมเซแนม
ชิวๆไม่เห็นน่ากลัวเลย
ชิลๆ อย่าไปมองข้างล่างครับ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ก้าวหนอ เจ็บหนอ ยุบหนอ พองหนอ
กะแล้วนะกะซ้ายย่างหนอขวา
ขวาย่างหนอ
ซ้ายย่าง
ซ้ายย่างหนอ
กระโดดไปเลย
ขวาย่างหนอ เป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงครับ
ร้อนครับจริงๆชุ่มหมดแล้วตอนเนี้ยร้อนมาก ร้อนจริงครับ
<laughs> อย่าไปเหยียบตรงนี้ดิ ไปเหยียบตรงกลางนู่น เออ
แล้วก็เลย
ความความรู้สึกอยู่บนกระจกเป็นไงบ้าง
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ
อยู่อยู่อยู่บนกระจกหรือบนเหล็กครับ
แต่ก็โคตรเสียวเลย เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดี
อยากร้อง
รู้สึกยังไง กับการเดินครั้งนี้
เสียวสุดๆ
ดงเดงดงเดง เดี๋ยวเขาก็วิ่งมา เขาก็วิ่งมาลืมล่ำลืมล่ำอีกอะ
ระวังหัว
เฮ้ย จะให้อาหารช้างเป็นครั้งแรก เว้อ เว้อ เรากำลังจะออกข้างนอกกันนะครับ ดีใจไหมครับ พามาสวนสนุก
ดีใจครับ มาดูหมา
ฮะ
มาดูหมา
ไหนอะ
เนี่ย
เขาให้มาดูช้าง
ไม่ดูจะดูหมา
อืม คำแก้ว อืม กำลังไปไหว้พระธาตุศรีสองรักนะครับทุกคน คนที่ ใส่กางเกงขาสั้นนะผู้หญิงนะ เขาจะให้ใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุงขึ้นมา แล้วคนที่ใส่หมวกมาเขาจะให้ถอดไว้ เขาจะไม่ให้ใส่หมวก
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ
เราก็เดินครบ สามรอบแล้วนะครับ เดินวน นี่คำแก้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราหล่อเซียนด้วยนะครับ ไป